สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Secret Cosplay ค่ะ โอเคทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเทปแต่งหน้าเหมือนเช่นเคยนะคะ ที่เราก็กลับมาทำคลิปเดิมๆเพราะตายห่ากับการที่ทำคลิปแนวอื่นนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะเราแต่งหน้าเป็นอายากะค่ะจากเกม Genshin Impact นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนนะที่นี้เลยนะคะว่าอายากะของเพจะไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพซื้อต่อมือสองมาแล้วก็วิกมันไม่ได้เซ็ตแบบต้นฉบับ เพราะฉะนั้นหยุดดราม่าฉันเรื่องที่ว่าฉันไม่เหมือนต้นฉบับขนาดนั้นนะจ๊ะ ก่อนแต่นะที่นี้ว่าตาอายากะมันจะเป็นสีที่แบบเพมองว่ามันแบบเป็นตัวละครเกนชินที่ตาก็สีประหลาดอยู่เหมือนกัน จริงๆก็ไม่ได้ประหลาดนะ คือน้องอาจจะตาสีออกแบบฟ้าอ่อนๆ ซึ่งถามว่าคอนแทคเลนส์ cosplay แบบฟ้าอ่อนมีไหม มี แต่ถามว่าฉันซื้อไหมไม่นะคะ ก็ด้วยความที่ว่าตาน้องสีฟ้าอ่อนอะแล้วถ้าจะสั่งใหม่หายไปแล้ว แต่ถ้าจะสั่งตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไรดีมันหายากเว้ยทุกคนคือแบบร้านพร้อมส่งในไทยส่วนใหญ่ก็ถ้าสีฟ้าก็จะสีฟ้าสีฟ้าไปเลย ส่วนถ้าสีแบบเหลืองก็จะเหลืองไปเลยอะไรเงี้ย ถ้ามันจะแบบเฉดอ่อนเฉดเข้มอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะคะ นี่นะคะฉันจะใช้รองพื้นนะคะฟิสมีค่ะรองพื้นที่แบบว่าคู่ควรที่จะมีติดกระเป๋าไว้ เพราะว่าราคาเบาๆค่ะ แต่ว่าการปกปิดนั้นก็ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้ไม่ได้ full option ขนาดนั้นนะคะ อันดับแรกลงรองพื้นไม่ฉันควรลงบำรุงก่อนแต่ถามว่ามีไหมไม่เทปนี้ไม่มีบำรุงนะคะ เพราะฉะนั้นเราลงรองพื้นไปเลยค่ะ ดูดีดูดี จะบอกว่าจะแอบลงบางนิดนึง เพราะอะไรรู้ไหมคะ ดิฉันเพิ่งรับรู้ได้ค่ะว่าตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์รองพื้นนะคะ ไม่สามารถลงหนาได้แล้ว เพราะว่า ตัวสีรองพื้นมันค่อนข้างที่จะสว่างกว่าเฉดหน้าสักนิดนึงไม่นิดหรอกวันนั้นคือทาเยอะก็คือเทา แต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องรอยจุดด่างดำเนี่ยเห็นไหม คือหลายคนน่ะทักมาหลังๆก็งงเหมือนกันว่าทักมาทำไมนะคะ ก็คือทักมาถามว่าเพใช้สกินแคร์ตัวไหนใช้บำรุงตัวไหนคะหน้าถึงแบบเนียนอะไรแบบเนี้ยจะบอกก่อนนะคะว่าปกติก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว จริงๆ พอเรียกกบโอ้โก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  แล้วถามแล้วฉันก็ไม่ได้ขิงว่าหนังหน้าตัวเองดีนะคะ หนังหน้าฉันก็เป็นแบบ ก็น่าเกลียดแบบน่าเกลียดแหละ แต่ก็คือแบบว่าจะพยายามให้มันแบบไม่มีรอยแบบพวกรอยอะไรแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอตอนกบแล้วเวลาออกงานมันกบยาก ก็เลยจะพยายามแบบว่าหาอะไรที่จะมาบำรุง แต่ถามว่าหาได้ไหมมันก็ใช้ได้แค่สัปดาห์เดียวจากนั้นก็ทิ้งค่ะ เพราะฉะนั้นฉันถึงไม่สามารถรีวิวครีมหรือว่าจะเป็นบำรุงหรือจะเป็นเซรั่มตัวไหนได้เลย เพราะฉันแบบส่วนใหญ่ฉันใช้แค่สัปดาห์เดียวฉันทิ้งแค่นั้นเลยนะคะ แต่ตัวที่ใช้แล้วเห็นผลจริงก็ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆแต่ถ้าไม่อยากไปดูก็คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะเราจะลงเป็นตัวนี้นะคะ จริงๆตัวคอนซีลเลอร์มันควรลงก่อน แต่ฉันจะลงตอนนี้ จะบอกว่าคอนซีลเลอร์แบบเนี้ยที่เป็นคอนซีลเลอร์แบบ stick อะมันลงยากมาก ถ้าใครที่แบบเป็นมือใหม่ที่แบบว่าเพิ่งแต่งหน้าหรือแบบเพิ่งหัดแต่งอะไรแบบเนี้ยไม่แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์แบบนี้ เพราะแบบมันเกลี่ยยากทุกคนก็คือแบบให้ใช้พัฟไม่ใช่จะไปพัฟเรื่อยๆอะใช้พวกเป็น blush on อะไรแบบนี้ดีกว่า เพราะเพรู้สึกว่ามันจะเกลี่ยง่ายมากกว่า เอาจริงๆนะแอบไปดูแบบคลิปตัวเองตอนสมัยแบบเพิ่งแต่งหน้าใหม่ๆ และแต่งหน้าให้ทุกคนดูใหม่ๆก็คือดูแบบ มันดูบ้งอะ แต่ถามว่าอยากลบคลิปนั้นไหมก็อยาก แต่ก็แบบว่า ก็ถือว่าเป็นไดอารี่ความทรงจำของตัวเองก็แล้วกันนะว่าพวกตัวเองเมื่อก่อนก็เคยบ้งมาก่อนนะแต่ประมาณนี้นะคะ เห็นปะหน้าดูแบบ เรียว ให้ดั้งเราดูแบบ oh my god ดู V shape ไม่ดั้ง V shape ไม่ได้ดั้งมันต้องเรียว ด้วยความที่เราเป็นคนดั้งค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงถึงแม้ว่าดั้งเราจะโด่งแต่ดั้งเราก็ใหญ่ เราก็จะทำการไฮไลท์ค่ะ จริงๆอ่ะมันมีไฮไลท์สองแบบก็คือไฮไลท์ที่แบบเป็นแท่งลงมากับไฮไลท์แบบออกแนวเกาหลีเกาใจก็คือแบบว่าป้ายแค่ตรงแบบจมูกไปปลายป้ายข้างบนนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ป้ายตรงนี้ จริงๆไฮไลท์ดั้งมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่อยากว่าแบบจะไฮไลท์แบบไหน แต่นี่ก็คือไฮไลท์แบบให้รู้ว่ามีนะคะ แต่ถามว่าแบบมันก็มีคนถามเหมือนกันแล้วว่าเฮ้ย คุณคะคุณขาถ้าแบบว่าเป็นคนที่แบบไม่มีเนื้อดั้งเลย แต่อยากแบบว่าทำให้ดั้งโด่งโดยที่แบบว่า โดยที่แบบว่าไฮไลท์อะมันไฮไลท์ไม่อยู่อะค่ะ อยากจะ tap จมูกให้แบบดั้งดู matte นิดนึงให้ดูเป็นแบบ feel แบบตุ๊กตาอะไรแบบเนี้ยคือเจ๊จะบอกว่าเจ๊ทำไม่ได้ <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังพยายามทำอยู่แต่ก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอีฉันก็จะพยายามฝึกฝนตัวเองต่อไป เพื่อที่สักวันหนึ่งเราจะทำได้ไปด้วยกันนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะเวลาเราแต่งหน้าเรารู้สึกว่าไม่ fail เลยคลิปนี้วันนี้ fail จังแต่งหน้าหลายวันหลังนะคะคือ เฮ้ย เฮ้ยเลย ค่อยๆปัดค่ะ แบบนี้จุ่มมานิดเดียวพอ นี่ เห็นปะมันก็จะมีความแบบโอ๊ยดั้งพุ่งอะไรแบบนี้นะจ๊ะประกันราคาถูกทุกคนหามาหาซื้อด้วยกันได้นะคะ เป็น palette ประเทศ Chinese นะคะ Chinese คือจีนใช่ไหมเออใช่แหละ เราใช้สีตัวไหนดีอายากะเนี่ยตัวหางตาเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสีแดงๆใช่ปะแต่เราอยากจะลงบริเวณบล็อกตาให้มันดูมีความแบบสว่างสว่างใช้สีอะไรดีคะสีเหลืองไหมคะไม่ค่ะใช้สีส้มค่ะ ออกส้มอิดๆนิดนึงนะคะ ยอมรับว่าตัวเนี้ยตอนแรกเพคิดว่าแบบว่ามันจะติดแบบ ปังๆแต่จริงๆก็แอบแบบมีความแบบฟุ้งนิดนึงเห็นปะ ฟุ้งมากแม่ ก็คือเดี๋ยวเทสีให้ดูทุกคน ปุ๊บ มันก็ถือว่าติดอยู่นะแต่มันก็ไม่ได้ติดชัดเท่าที่เราแบบคิดอะแต่ราคา30 บาทมันได้แค่นี้ก็โอเคแล้วอะ เราก็จะทำการบล็อกตาไปเลย ที่เราต้องใช้แปรงหนาๆแบบนี้เพราะอะไรรู้ปะไม่ใช่แปรงหนาๆแปรงปุ้มใหญ่ๆแบบเนี้ยเพื่อที่เวลาเราเขียนบล็อกตามันจะได้แบบเกลี่ยง่ายนะคะเวลาเราแบบใช้บล็อกตาใหญ่มันจะได้ฟุ้งๆอะไรแบบเนี้ย หางตานิดนึงเราจะพยายามวนให้มันเป็นแบบทรงกลมๆนึกออกปะทุกคนเพราะว่าเวลาแบบ character มันจะน่ารักอะไรแบบเนี้ยฉันน่ะ จะไปมารุยะเพราะฉะนั้นอะไรอย่าล้างฉันเด็ดขาดนะคะฉันพยายามบนบานศาลกล่าวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ว่าฉันขอให้ฉันได้ไปมารุยะฉันจะไม่เป็นเหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วถามว่าไม่ได้ไปเพราะอะไรหนึ่งคือก็ไม่ได้คิดจะไปเองตั้งแต่แรกกับสองแล้วก็คือ มีคนชวนไปถามว่าไปได้ไหมตอนนั้นไปได้แต่ถ้าว่าอยู่ๆมันก็มีหมายหนึ่งส่งมาในไลน์ฉันว่านักศึกษาปวส ชั้นปีตึ๊ดๆทั้งหลายกรุณาเข้าตรวจสุขภาพทุกคนด้วยนะครับเราจะใช้แปรงหัวที่แบบปุ้มลงมาให้มันเล็กลงมานิดนึงเพื่อที่แบบระยะการแบบทามันจะเล็กลง ตึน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 สีไม่ค่อยติดแต่ไม่เป็นไรเราจะพยายามย้ำเวลาเราเจอสีไม่ค่อยติดแบบเนี้ยเราแนะนำว่าให้ทาซ้ำๆทับๆกันหลายๆรอบสีมันจะค่อยๆเข้มขึ้นมาแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะใช้ความพยายามสูงนะคะถ้าใครแบบมีงบประมาณหน่อยก็ซื้อเป็นงาน counter brand เลยดีกว่ามันจะได้แบบแปะปุ๊บติดเลยอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าไปเจอโลกไปเจอสังคมบ้างก็แล้วกันนะคือจริงๆอ่ะเขามีเพื่อนอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันแต่ก็คือด้วยความที่ไม่ได้ไปแบบยาวๆเลยก็แบบว่าไม่ได้เจอใครไม่รู้จักใครเลยด้วยซ้ำตอนนี้นะคะเอาว่าเราจะไปพบเจอปะผู้คนใหม่ๆพบปะดิพบปะเจอผู้คนใหม่ๆจะใช้อายไลเนอร์แบบเจลนะคะเขียนเป็น dolly eye ยิ้มนิดนึงอะยิ้มมากเกินไป แล้วก็จะแบบถ้าใครกะระยะ dolly eye ไม่ถูกให้กรุณาทำตาตีๆ แล้วก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ แล้วก็กรีดตรงบริเวณที่มันแบบห้อยๆลงมาเรียกไม่ถูกอะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าการเขียนแบบนี้มันค่อนข้างที่จะยากเลอะด้วยอะ ยากไม่พอแม่งเลอะด้วย ก็แนะนำว่าใช้ This is ดินสอเขียนคิ้วเขียนแทนไม่ต้องแปลกใจค่ะตอนนี้กำลังหน้าเทามาลงพื้นอยู่นะคะ อ่ะ This is ดินสอเขียนคิ้วเขียนแทนก็ลักษณะเดียวกันแต่แค่ดินสอเขียนคิ้วที่คุณซื้อเนี่ยถ้ามันเป็นเนื้อเจลอ่ะมันจะเขียนง่ายแต่อันเนี้ยคือฉันซื้อดินสอเขียนคิ้วแบบปกติเลยเห็นปะ จะมีความใกล้เคียงกันแต่เห็นป่ะว่าตัวที่เป็นเนื้อเจลที่เป็นอายไลเนอร์มันจะมีความสีแบบน้ำตาลมากกว่าแบบเป็นน้ำตาลแบบเจลๆมากกว่าอันนี้ก็จะต้องแบบถมเยอะนิดนึงอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆคือแบบไม่ต้องไปจุ่มพู่กันแบบนี้ก่อนที่ฉันทำแล้วนะคะตอนนั้นอีฉันโง่ค่ะอีฉันก็เลยทำนะคะ เราก็จะทาตรงกลางแบบนี้นะคะให้แบบเป็น dolly eye ขึ้นมานิดนึง เห็นปะจะดูแบบมีความสว่างสว่างสวย โอเคค่ะลงอีกข้างหนึ่งค่ะ เอาจริงปะ ทุกคน ถ้าสังเกตมันตั้งแต่ต้นคลิปเหมือนที่ฉันลืมอะไรไปบางอย่าง ฉันไม่ได้ลงแป้งค่ะ <laughs> ฉันก็ว่ารู้สึกว่าเครื่องสำอางวันนี้มันติดดีกว่าปกติอ๋อฉันไม่ได้ลงแป้งนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ รู้สึกใช้มือแล้ว glitter จะแบบติดมากกว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะทาบริเวณกลางตานะคะ แบบมีความแบบโอ้ฉ่ำๆมีแบบ glitter ฉ่ำๆก็คือแต่งหน้าตามใจฉันแหละนะคะ ก็คือเอาไปอิงเป็น reference ได้ แต่ถามว่าแต่งตามแล้วมันจะแบบนี้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปค่ะจะบอกว่าอายากะเป็นตัวละครที่ตาโต เพราะฉะนั้นการกรีดอายไลเนอร์วันนี้จะค่อนข้างที่จะเลยกว่าตาจริงขึ้นมานิดนึงนะคะ เห็นปะเราจะกรีดแบบไม่ถึงมีความแบบ feel เกาหลีเกาใจ อายไลเนอร์นี้ดีมากแนะนำให้ไปซื้อนะคะ เพราะหัวเล็กแล้วก็เขียนง่ายนะคะ อ่ะ อายากะด้วยความที่ตาน้องเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ดูโตใช่ป่ะ เราจะเขียนให้มันเกินๆมานิดนึง อ่ะเขียนขนตาหลอกด้วย เจอเพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้แป้ง แคร์ค่ะ จริงๆมันเป็นแป้งฝุ่นที่ แอบมีสี มั้งไม่รู้เหมือนกันนะว่าคิดว่ามีสีแล้วกัน ใช้แป้งตัวนี้นะคะ เซต ตัวเมคอัพของเรา อายากะเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมันปิดคิ้วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณคิ้วหนาคิ้วบางก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสค่ะ เพราะไงแบบโดนผมปิดหมดนะ ใช้ตัวลิปค่ะ ลิปสติกสีส้ม ไม่ขอบอกพิกัด เพราะว่ารู้สึกว่าหาซื้อได้ตามเซเว่น สีก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นปะ เราใช้ที่ดัดขนตาค่ะ ตัวนี้เป็นที่ดัดขนตาใน 7-Eleven พอดีไปผ่านเซเว่นแล้วเจอมันแหละค่ะ แค่แบบ50 บาทเท่านั้นนะคะ มันบอกว่าวิธีใช้ก็คือใช้ดัดขนตาควรเก็บไว้ ในที่สะอาด มันคงไม่มีใครไปเก็บไว้ในชักโครกหรอกมั้งนะคะที่จ้างฉันมารีวิวหรอก แต่ฉันพอดีว่าฉันอยากซื้อที่ดัดขนตาให้มันดูอลังการแค่นั้นเอง นี่ทุกคน อุ๊ย มันก็ได้อยู่แหละ มันก็ดูไม่งองแงงนะ เฮ้ยแก มันก็ไม่งงแงงดู ปัสมาสคาร่า จิงกระเบลไปอีก มาคาร่าคือพิกัดใต้คลิป ดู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  ติดให้แนบชิดขนตามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ดูแบบอุ้ยหวานขึ้นนะจ๊ะถ้าแบบไม่ติดก็จะเป็นแบบเนี้ยซึ่งแบบตามไปรู้สึกแบบ เหมือนแหว่งๆอ่ะมันเหมือนขาดอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเราเลยแบบ ต้องติดขนตาค่ะเราก็จะได้ลุคแบ๊วๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำการ แต่งคอสอายากะกันค่ะ complete look อายากะค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ See you there บ๊ายบายใครที่อยากให้แต่งคอสอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะถ้าตัวไหนที่เพมีแผนว่าจะแต่งหรือว่าตัวไหนที่อยากจะเช่ามาแต่งเล่นๆเดี๋ยวจะ เช่ามาแต่งนะคะเอาละค่ะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you there บ๊ายบาย